สวัสดีครับผม วันนี้ก็มีคลิปดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง สวิตช์ฮับนะครับ ของ D-Link ที่เป็น Gigabit Switch มันจะเป็นโมเดล โมเดล ดี อี เอส หนึ่งสองสองหก จี นะครับ อาการข้างต้น ก็คือว่า ไฟไฟที่อยู่ตรงนี้ครับ มันจะติดค้างตลอดเวลา แล้วเครื่อง ก็คือฮับตัวเนี้ยมันจะค้าง แล้ววันนี้เรามีวิธีแก้เหมือนเดิมนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็คือให้แกะตรงชุดนี้นะครับ แกะชุดนี้ออก แล้วก็ชุดนี้ แล้วก็หมุนน็อตตัวนี้ออก แล้วก็ ให้เรา ดึงฝาตัวนี้ออก สไลด์ออกไปนะครับ เมื่อเรารื้อเสร็จหน้าตามก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อาการของไฟตัวนี้ที่ค้าง capacitor ตรงนี้ครับ มันบวม คือเนี่ยฮะ เนี่ยมันบวมขึ้นมาเป็นหัวจรวดนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเปลี่ยน capacitor ตรงนี้ การเปลี่ยน capacitor ผมบอกไปแล้วในคลิปแรกๆของผมนะครับ ว่าเปลี่ยนยังไงแบบไหน แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือตัวนี้ยังไม่บวม อันนี้ยังไม่บวม วันนี้เราจะเลือกเปลี่ยนแค่ตัวที่มันบวมขึ้นมา แบบนี้ก่อนนะครับผม ก่อนอื่นก็ รื้อชุดบอร์ดตัวนี้ออกนะครับ รื้อก็ไม่ยากครับ มีน็อตไม่กี่ตัว ที่ต้องรื้อ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เอง เนี่ยฮะตัวนี้หนึ่ง หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยครับ มันจะมีสองเบอร์ ก็คือเบอร์ พันกับสิบหกกับไอตัวนี้ สี่เจ็ดศูนย์ กับสิบหก ถ้าใครกลัวลืมให้ถอดไปทีละชุด ตอนนี้ผมจะถอดตัว พันกับสิบหกก่อน แล้วก็ใส่ตัวนี้เสร็จแล้วค่อยไป ตัว สี่เจ็ดศูนย์ กับสิบหก ตัวนี้นะครับ วิธีถอดก็ไม่ยากเป็นเหมือนเดิมครับผม พอไอหัวแรงนี่มันร้อนๆหน่อยฮะ จี้เข้าไปตรงนี้ ต้องให้มันร้อนจัดๆมันถึงจะหลุด อ่าออกแล้ว ก็เหมือนเดิมครับขั้วบวกกับขั้วลบ สีขาวก็จะเป็นขั้วลบ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ อย่าสลับขั้วนะครับ อันนี้ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็เชื่อมปิด เสร็จแล้ว เราก็จะตัดตัวนี้ออก ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เราก็ตัดขั้วเรียบร้อย เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะมาถอดชุดตัว สี่เจ็ดศูนย์ สิบหก ตัวนี้ เหมือนเดิมครับ บวกลบ จิ้ม นี้ แต่ง จิ้ม กด จิ้ม กด ดันให้สุดนะครับ เนี่ย จิ้ม จิ้มในขาง กดขึ้น กด กด เอาให้สุด จบแล้ว นะฮะ เดี๋ยวเราจะประกอบแล้วก็ต่อ ตรงจุดนี้ ถ้าเราเปลี่ยนเสร็จให้เอา ตัวทินเนอร์นะครับ ชุบ ชุบผ้าเศษแล้วก็เช็ดๆหน่อย มันจะได้สะอาด แล้วก็ข้างหน้า ตัวนี้ พอเราเราติดตัวนี้เสร็จ ให้เราเอาตัวหัวแรงมาจี้ตรงนี้หน่อยนะครับ แล้วก็กดดันตรงนี้ขึ้น กดดัน เนี่ย มันจะขยับได้นิดนึง แค่นี้พอได้ผ่าน ประมาณนี้ เดี๋ยวเราประกอบกันเลยดีกว่า ประกอบก็ไม่ยากครับ โอเคครับ ต่อสาย แล้วก็ ปลั๊ก ตัวนี้ ไฟติดแล้ว แล้วก็ ซี พี ยู ก็ทำงานปกติ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเสียบสายแลน แล้วต่อสายแลน เข้าที่ พอร์ตหนึ่ง นะฮะ อันนี้คือ ปกติแล้วนะครับ อันนี้ใช้งานได้แล้ว ถ้าเกิดกระพริบแบบนี้ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครมีปัญหาแบบผม แบบนี้ ทำตามผมได้นะครับ เพราะว่าถ้าซื้อชุดนี้ มันก็ จะแพงไปหน่อย แล้วถ้าเกิดเราซื้อ ตัว capacitor ตัวนี้ตัวนี้ มาเปลี่ยน มันก็จะถูกลงกว่านี้ ถ้า ใครมีปัญหาอะไรก็ สอบถามผมได้นะครับ งั้น คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้นะครับผม